นะคะพาไปดูมิตรภาพ
ค่ะคุณ
คำว่าเพื่อนเพื่อนไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะเพราะว่าพี่หม่ำ จ๊กมกค่ะล่าสุดเลยเมื่อวานนี้นะคะตั้งใจเดินทางไปร่วมไว้อาลัยนักแสดงตลกดังเจ้าของฉายาสามสีผีกะเทยนะคะที่จากไปในวัยห้าสิบเก้าปีค่ะคือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าพี่ทั้งสองท่านเนี่ยท่านรู้จักกันนะคะ
ค่ะ
และพี่หม่ำตั้งใจมาลาเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆค่ะเพราะว่าพี่ตลกสามสีเนี่ยเป็นเพื่อนที่เรียกได้ว่าเติบโตมาพร้อมกับพี่ใหม่เลยคุณผู้ชม
พี่หม่ำเนาะ
อ่านะคะใช่ค่ะนะคะพี่ตลกสามสีผีกะเทยหรือว่าชื่อจริงนายบุญธรรมคำปิ่นเสียชีวิตด้วยโรคไตน้ำท่วมปอดแล้วก็เส้นเลือดในสมองค่ะตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมีพิธีชาปนกิจศพค่ะพี่หม่ำเนี่ยรีบเดินทางไปร่วมเป็นประธานในพิธีต้องบอกแบบนี้นะว่าพี่หม่ำแกตั้งใจมากคุณผู้ชม
อืม
หนองบัวลำพูกับกรุงเทพเนี่ยไกลกันมากคือแกนั่งรถออกมาโอ้โหแบบตั้งแต่เช้าอ่ะคือก่อนหน้านี้พี่หม่ำติดงานไม่สามารถเดินทางมาได้ด้วยตัวเองค่ะพอถึงวันชาปนกิจก็เลยบอกว่าตั้งใจแล้วบอกทุกคนฉันต้องเคลียร์งานให้ได้
ค่ะ เออ อืม
รีบเคลียร์คิวงานทุกอย่างนะคะเดินทางมาส่งเพื่อนรักค่ะพี่หม่ำเขาก็เปิดใจนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกับพี่ตลกสามสีเนี่ยอยู่กันมาตั้งนานเคยคบหาดูเขาเรียกว่าอะไรพูดคุยกันตั้งแต่เป็นเด็กๆจนโตเป็นวัยรุ่นพอทราบข่าวก็สงสารเพื่อนนะคะส่วนพี่มดเมียพี่หม่ำก็มาไม่ได้นะคะนั่งร้องไห้น้ำตาไหลคิดถึงพี่ตลกสามสี
ค่ะ อืม
วันนี้จึงตั้งอกตั้งใจเดินทางมาส่งเป็นครั้งสุดท้ายตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายคุณผู้ชมเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะเรื่องของตัวเลขค่ะมีเลขฝาโลงเนี่ยคุณผู้ชมเลขฝาโลงของพี่ตลกสามสีก็คือห้าเก้าสามนั่นเองนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ตลกสามสีด้วยแล้วก็ทำให้เราได้เห็นนะคะว่าน้ำจิตน้ำใจของคนในแวดวงตลกเนี่ยไม่เคยทิ้งกันแม้ยามแบบสุดท้ายแล้วของชีวิตนะคะ
อืม ค่ะ จริงค่ะ พี่หม่ำแกไปตลอดนะ
อืม
ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่
ใช
คนที่เคย่เติบโตด้วยกันมา แกก็แสดงน้ำใจไปงานด้วยตลอดนะคะ
ค่ะ